อันนี้ City ZX ปีสองพันหกนะครับ เปลี่ยน ลูกปืนลูกรอกสายพานที่ดังกัน นี่มันจะมีน็อตเบอร์สิบ ที่ยึด แกนไว้นะครับ กับเบอร์สิบสองเราต้องคลาย เบอร์สิบสอง เบอร์สิบสอง ตัวนี้นะครับ ตัวที่ ตัวที่ยึด อ่า ตัวไดชาร์จด้วยครับ กับน็อตเบอร์สิบ ตัวนี้ครับ สิบตัวนี้ ผมคลายแล้วนะครับ แล้วก็ ขันน็อต เบอร์สิบสองที่อยู่ตรงนี้ ลูกรอกสายพาน อันนี้ก็ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีเสียงนะครับ ปืนมันแตกครับ นี่ครับ ข้างในก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเอา ลูกบล็อก ตั้งแล้วก็ตีออกนะครับ ลูกปืนก็เป็นหกสองศูนย์สามนะครับ นี่ผมก็ซื้อมา เป็น หกสองศูนย์สามนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันครับ ผมก็ได้เอา ตอนแรกมันจะเอาลูกบล็อกอัดไว้นะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตีออกมา เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกปืน นี่ครับดูครับ จะมีเสียงครับ ไม่ลื่นแล้วครับ ของใหม่ยังแน่นอยู่นะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ลองดูกันว่าใส่อะไรจะเป็น ใช้ลูกบล็อกแบบ แบบนี้นะครับ ตีไปรอบๆรอบๆรอบๆจะได้เข้า นะครับ ตีจนข้างหลังสนิทแบบนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ประกอบกันประกอบก็ใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เอาไปใส่ไว้ข้างในครับ แล้วนี่ผมถ่ายคนเดียวทำให้ดูไม่ได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนใกล้เสร็จนะครับ พอ ใส่ลูกรอกขันเบอร์สิบสองเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาตั้ง เบอร์สิบสองตรงนี้ที่ไดชาร์จนะครับ เนี่ยตัวบน ตัวบนนี่ครับ ตัวแรกนี้ แล้วก็มีเบอร์สิบที่ต้องขัน ตั้งเพื่อให้สายพานตึงนะครับ นี่ครับเวลาใส่ก็เช็คสายพานให้ดีนะครับ ว่ามันลงร่องหรือเปล่า นี่ผมได้ ทำการ ขันเบอร์สิบสองไว้แล้วนะครับ นี่แล้วก็ ต้องมาตั้งสายพานนี้โดยใช้เบอร์สิบนะครับ นี่ครับเบอร์สิบ ขันให้ตึง มือดูนะครับดู ว่าสายพานของเราตึงหรือยัง เดี๋ยวผมล็อกตัวลูกรอกสายพาน เรียบร้อยนะครับนั่นจะมีน็อตเบอร์สิบสองตรงนั้น อ่าขันน็อตเบอร์สองตัวแรกเนี่ย เนี่ยตัวแรกนี่กับเบอร์สิบตัวตัวนี้นะ แล้วก็ที่ตัวนี้ เงียบปกตินะครับ โอเคเรียบร้อยจบคลิปเพียงเท่านี้ City ZX นะครับ